Welcome to Thai เอส เอ็ม อี Podcast สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai เอส เอ็ม อี Podcast จากบทความที่เราได้นำมาเล่าโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน ทันทุกกระแส และได้ความรู้เรื่องธุรกิจ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ อี พี ที่ ห้าสิบเก้า นี้เราจะมาพูดถึงร้านน้ำชาเจ้าเด็ดที่ชื่อว่าโรตีโกบัง ร้านนี้มีทั้งของคาวและของหวาน ชาเย็น และเครื่องดื่มต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นร้านโรตีชื่อดังแห่งนครศรีธรรมราช แล้วเพราะอะไรทำไมถึงดัง ถ้าอยากรู้ตามมาฟังกันเลย ทำไมโรตีโกบัง ร้านดังเมืองนครศรีถึงดัง หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าได้ไปกินโรตีและจิบชา ก็ถือว่าได้เดินทางไปถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชกันแล้ว เพราะเมืองนครศรีนั้นขึ้นชื่อในเรื่องของโรตี ซึ่งมีหลากหลายแบรนด์ หลายร้าน แต่ร้านโรตีที่ได้รับความนิยมจากลูกค้า ทั้งคนในพื้นที่และใกล้เคียง หรือคนต่างจังหวัดที่เดินทางไปทำธุระที่นั่น จนมีผู้คนพูดถึงกันมากในช่วงที่ผ่านมา นั่นก็คือโรตีโกบัง ทำไมร้านโรตีโกบังถึงดังวันนี้เว็บไซต์ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์มีข้อมูลมานำเสนอให้ทราบกันค่ะ หนึ่ง ตกแต่งร้านบรรยากาศชิลๆ ร้านโรตีโกบังจะมีการออกแบบตกแต่งร้านแบบชิลๆ เหมาะสำหรับการใช้เป็นที่สังสรรค์ของผู้คน รวมถึงการนั่งรับประทานอาหารกันแบบครอบครัว มีทั้งอาหารคาวหวาน ขนมแสนอร่อย โรตี มัตตบะ จิบชา เมนูก็มีหลากหลาย ราคาคุ้มค่า แถมยังสบายกระเป๋า สอง เปิดมายาวนานกว่า สิบ ปี ร้านโรตีโกบังเปิดให้บริการมานานมากกว่า สิบ ปี ถือเป็นร้านเก่าแก่ เปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ ของคุณฮุศนาธีระโรจน์วงศ์หรือคุณเปิ้ล เจ้าของร้านโรตีโกบังคนปัจจุบัน ในตอนแรกลูกค้าจะรู้จักกันดีในชื่อบังมัด มีลูกค้าหลายคนที่จำได้ ก็ตามมาทานที่ร้านที่ตั้งอยู่ในปัจจุบัน ทำให้ที่ร้านมีทั้งลูกค้าประจำและลูกค้าขาจรหมุนเวียนกันมาเป็นจำนวนมาก สาม เปลี่ยนทำเลใหม่ขยายฐานลูกค้า มีช่วงหนึ่งที่ร้านโรตีโกบังถึงจุดอิ่มตัว เจ้าของร้านคนปัจจุบันจึงหาทำเลเปิดร้านใหม่ โดยมาเปิดที่ถนนพัฒนาการคูขวาง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช หลังจากเปิดร้านได้ไม่นาน ได้มีจำนวนลูกค้ามาใช้บริการมากขึ้น บวกกับทางร้านเริ่มสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนร้านอื่น จากลองผิดลองถูก จนได้มีเมนูใหม่ๆที่ลงตัวหลายเมนู สี่ เมนูโรตีให้เลือกหลากหลาย สำหรับเมนูเด่นอย่างโรตี ทางร้านโรตีโกบังมีให้เลือกอย่างหลากหลาย ทั้งเมนูโรตีสูตรดั้งเดิมอย่างโรตีใส่นม โรตีใส่ไข่ หรือเมนูที่ทางร้านสร้างสรรค์ใหม่ๆอย่างเช่น โรตีฝอยทอง โรตีลูกเกด โรตีมะพร้าว และโรดอก ซึ่งเป็นโรตีที่ใส่ไส้กรอกเป็นต้น ห้า ไม่ได้มีแค่โรตี แต่มีเมนูอาหารคาว นอกจากร้านโรตีโกบังจะโดดเด่นในเรื่องของโรตีแล้ว ทางร้านยังมีเมนูข้าวหมกไก่ ซึ่งถือเป็นเมนูขายดีของทางร้าน โดยทางร้านได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์นมข้นจืดของนกเหยี่ยวฟอลคอน ในการหมักเนื้อไก่ ที่ทำให้เนื้อไก่นุ่ม หอม และยังทำให้ข้าวหมกมีความหอมมัน ยิ่งได้เสิร์ฟกับน้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมของทางร้าน จนทำให้ลูกค้าติดใจ หก มองลูกค้าเป็นคนในครอบครัว เหตุผลหนึ่งที่ร้านโรตีโกบังได้รับความนิยม เนื่องจากทางร้านใส่ใจในทุกขั้นตอน หรือมีความพิถีพิถัน เพราะนอกเหนือจากการเลือกวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพแล้ว ทางร้านยังให้ความใส่ใจกับลูกค้า บางครั้งเจ้าของร้านจะรับออเดอร์เอง จดจำรายละเอียดลูกค้าทุกคนให้ได้มากที่สุด เพราะเจ้าของร้านมองลูกค้าเหมือนคนในครอบครัว ทุกเมนูทางร้านขายไม่แพง เพราะอยากให้ทุกคนมานั่งกินได้ เป็นร้านที่ทานได้ทุกเพศทุกวัย ทั้งเด็กผู้ใหญ่เหมือนเป็นร้านของทุกคนในครอบครัว เจ็ด ถูกโยงเข้าเรื่องการเมือง อีกปัจจัยที่ทำให้ร้านโรตีโกบังมีชื่อเสียงโด่งดัง มีผู้คนรู้จักมากขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็คือกรณีของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าคณะก้าวหน้า ออกรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งให้แก่ผู้สมัคร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหลายจังหวัด แล้วถูกประชาชนในแต่ละจังหวัดแสดงจุดยืนเผชิญหน้า และแสดงความไม่พอใจในพฤติการของนายธนาธรที่มีต่อสถาบันนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ มีกำหนดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หกสาม ที่ผ่านมา จะเดินทางมาพบปะทางการเมืองที่ร้านโรตีโกบัง ถนนพัฒนาการคูขวาง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช หลังจากที่โซเชียลมีเดียชาวนครศรีธรรมราชทราบข่าว จากการโพสต์ข้อความของนายอิสระหัสดิน ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ในนามคณะก้าวหน้า เพื่อเชิญชวนให้คนมาพบปะ ปรากฏว่าได้เกิดแรงต่อต้านในสังคมออนไลน์อย่างล้นหลาม พร้อมทั้งนัดหมายที่จะมาร่วมกันไปพบนายธนาธร เพื่อไปแสดงออกถึงการไม่ยอมรับในตัวนายธนาธร พร้อมทั้งเรียกร้องให้ยุติการปลุกปั่น และการก้าวล่วงสถาบันที่เคารพสูงสุดของประชาชนชาวไทย ขณะที่ร้านโรตีโกบังได้โพสต์ข้อความผ่านเพจของร้านเพื่อแจ้งปิดทำการ สาม วัน คือนับตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน จะเปิดบริการอีกครั้งในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน นั่นเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ร้านโรตีโกบังได้รับความนิยม จนมีชื่อเสียงโด่งดัง ผู้คนรู้จักกันมากมาย ยิ่งเป็นร้านเป้าหมายที่ถูกโยงเข้ากับเรื่องการเมืองด้วยแล้ว ยิ่งส่งผลให้ร้านโรตีโกบังยิ่งดังขึ้นไปอีก ใครที่ยังไม่รู้จักก็อาจจะรู้จักกันเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ